เหลือเวลาเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับสำหรับศึกวัน ร้อยเจ็ดสิบ ก็จะระเบิดความมันขึ้นแล้วนะครับ และล่าสุดนั้นทางวันแชมเปี้ยนชิพก็ได้มีการประกาศทางหน้าเพจนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยบัตรใน Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ยถูกจำหน่ายไปครบทุกที่นั่งแล้วนะครับ ใครที่จะไปซื้อบัตรที่หน้างานหรือว่าจะซื้อบัตรตอนนี้นะครับ ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เนื่องจากว่าบัตรของศึกวัน ร้อยเจ็ดสิบ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ ได้ถูกจำหน่ายไปครบจบทุกที่นั่งแล้วนะครับ จริงนะฮะ บัตรเนี่ยน่าจะเกือบเต็มตั้งแต่ที่ทางวันแชมเปี้ยนชิพประกาศไปช่วงประมาณอาทิตย์แรก แต่น่าจะมีการขยายโซนพื้นที่เพื่อที่จะเพิ่มที่นั่งเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะรองรับความสนใจของกลุ่มแฟนมวย เอฟ ซี วัน Championship ที่อยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของศึกวัน ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เพราะนัดนี้ต้องบอกว่าเป็นนัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกนัดหนึ่งของวันแชมเปี้ยนชิพเพราะมีการชิงแชมป์โลกถึง สาม คู่ด้วยกันนะครับ และแต่ละคู่นั้นเนี่ยเราสามารถแยกมาจัดเป็นคู่เอกในศึกวันลุมพินีนะครับ หรือ ONE Fight Night เนี่ยได้อีกหลายคู่เลยนะครับ และในวันนั้นเนี่ยก็จะมีการถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดด้วยนะครับ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่วันแชมเปี้ยนชิพจะต้องจัดศึกนี้ให้ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะทำให้ภาพออกสู่สายตาแฟนภาพยนตร์ทั่วโลกนั้นดูยิ่งใหญ่ดูอลังการ และยิ่งเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับการต่อสู้อีกนะครับ อารมณ์เสียงเชียร์ในสนามนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องออกมาเร้าใจและมันสุดๆ แต่ละคู่นะครับที่ถูกประกอบนั้นต้องบอกเลยว่าเดือดสุดๆนะครับ มีหลากหลายสไตล์ให้แฟนมวยนั้นได้เลือกดูเลือกชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝีมือจัดจ้านนะครับ เชิงเทคนิคเหลี่ยมมวยต่างๆ หรือนะครับคู่มวยประเภทบูดุอุดันนะครับ มีแต่เกียร์เดินหน้าไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ ตลอดยกหนึ่งยกสามนั้นใส่อาวุธกันตลอดนะครับ ซึ่งเชื่อว่านะครับส่วนใหญ่แล้วนั้นเนี่ยแฟนมวยชื่นชอบ และอยากจะเข้าไปสัมผัสการดูมวยที่มันตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ซึ่งในวันแชมเปี้ยนชิพในวัน ร้อยเจ็ดสิบ นั้น ทางทีมงานวันบอสชาตรีได้ใส่คู่เดือดคู่มันนะครับ หรือเรียกได้ว่าคู่นรกแตกเนี่ยให้เราได้ชมในศึกวัน ร้อยเจ็ดสิบ หลายคู่มากๆ ถือเป็นตัวชูโรงเลยก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีคู่มวยคู่มันเลยนะเนี่ย งานนะครับศึก ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยก็จะก่อยลงไปอย่างแน่นอนเลย และก่อนหน้านี้นะครับหลายๆเพจหลายๆช่อง YouTube เนี่ยก็ได้มีการฟันธงนะครับและพูดถึงว่าใครมีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกันแค่ไหนส่วนใหญ่นะครับก็จะเลือกไปพูดถึงคู่ซุปเปอร์บอนคู่ตะวันฉายนะครับและก็คู่นาบิลกับนิโคซึ่งก็บางเพจบางช่องนะครับก็พูดถึงคู่นี้เนี่ย สามสี่ คลิปแล้วนะครับซึ่งเราก็อยากที่จะนำเสนออะไรที่มันแตกต่างบ้างเนื่องจากในรายการนะครับมีคู่มวยที่น่าสนใจเนี่ยหลายคู่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของสินสมุทรโจณัฐวุฒินะครับและอีกหลายๆคนรวมทั้งเฟดดี้เฮกเกอร์ตี้นะครับกับทางด้านพี่น้องเอสตูปินานะครับรวมถึงคู่ของซูเปอร์บอนกับตะวันฉายและนาบิลกับทางด้านนิโคซึ่งในคู่ของซูเปอร์บอนกับนาบิลกับทางด้านนิโคเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยน่าจะได้ฟังหลากหลายข้อมูลแล้วนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับมีข้อมูลอะไรที่มันอัปเดตก่อนถึงวันชกเนี่ยน่าจะเป็นการพูดคุยฟันธงที่น่าจะชัดเจนที่สุดนะครับและก็เดี๋ยวค่อยมาพูดกันว่าทางด้านแอดมินชอบใครเลือกใครในคู่นั้นในวันนี้นะฮะ อี พี แรกสำหรับฟันธงโค้งสุดท้ายวันร้อยเจ็ดสิบเนี่ยจะมาพูดถึงคู่นรกแตกที่อยู่ในรายการวันร้อยเจ็ดสิบนะครับและสามคู่นี้ที่แอดมินจะพูดถึงเนี่ยยกให้เป็นคู่ที่ดูเดือดที่สุดนะครับถือเป็นผงชูรสถือเป็นเครื่องปรุงชั้นเยี่ยมนะครับของวันร้อยเจ็ดสิบเลยเนี่ยขาดสามคู่นี้ไปนะฮะงานก่อยแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคู่นรกแตกที่แฟนมวย เอฟ ซี วันแชมเปี้ยนชิพทั่วโลกนั้นอยากดูมากๆเพราะมันน่าจะเป็นไฟที่ตื่นเต้นเร้าใจที่สุดนะครับต้องบอกนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบมวยเดินบู๊มวยบู๊นะครับเช่นเมนนี่ปาเกียวมวยไทยเราใครก็แล้วแต่นะครับที่มีสไตล์การชกเหมือนเสกสรรเหมือนสุริยันเล็กสไตล์แบบนี้เนี่ยฮะแอดมินจะชื่นชอบมากและมวยแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นมวยที่เราดูแล้วนะครับรู้สึกว่าเราได้อะไรเราได้ความตื่นเต้นดูแล้วมันสนุกดูแล้วมันคุ้มค่านะครับและเชื่อว่าแฟนมวย เอฟ ซี นะครับหรือว่าแฟนมวยทั่วโลกที่ดูกีฬาการต่อสู้เนี่ยใครๆนะครับก็อยากที่อยากจะเห็นคู่มวยที่สู้กันอย่างดุเดือดนะครับและไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ขนอาวุธทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาใช้กันนะครับเพื่อ entertain คนดูซึ่งถามว่ามวยฝีมือนั้นเราก็ดูได้นะครับแต่ถ้าเกิดให้เลือกดูแล้วนะเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าอยากดูมวยที่มันที่ชกกันสนุกเร้าใจและในรายการเนี่ยผมเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าไม่มีคู่ไหนเนี่ยที่จะชกสนุกดุเดือดและถูกใจแฟนมวยเท่าสามคู่นี้อย่างแน่นอนนั่นก็คือคู่ซอรินอูกับเสกสรร คู่สุริยันเล็กกับธานซินนะครับสองคู่แรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับและก็มี story ด้วยนะครับนั่นก็คือการยกทีมเจอกันของนักมวยไทยชาวพม่าและนักมวยไทยชาวไทยของเรานะครับและสไตล์การชกของทั้งคู่นั้นเนี่ยเหมือนกันอีกนะครับนอกจากสไตล์การชกแล้วนั้นเนี่ยหน้าตาทั้งคู่เนี่ยก็ละม้ายคล้ายคลึงยังกับพี่น้องกันเลยนะครับจนแฟนมวยจนชาวเน็ตเนี่ยเซลหน้าตาของทั้งคู่นะครับว่าทั้งคู่นั้นเป็นแฝดกันและโดยลักษณะการวางตัวพื้นฐานคำพูดคำจาของทั้งคู่เนี่ยเป็นสุภาพบุรุษและเป็นคนที่ใจบุญมากนะครับทั้งสองคนเลยถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสกสรรหรือซอลินอูเนี่ย เรามักจะเห็นทั้งคู่นะครับนั่นก็คือมอบของช่วยเหลือเด็กหรือช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสหรือมีการแจกจ่ายอาหารให้เราเห็นอยู่เป็นประจำเลยนะครับต้องถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งบนเวทีและนอกเวทีอีกอย่างทั้งคู่นะครับมีลูกสองคนเหมือนกันนะครับทั้งสองคนเนี่ยเป็น Family Man เหมือนกันเป็นคู่ที่น่าดูมากๆเลยนะครับเป็นคู่ที่รักพี่เสียดายน้องจริงๆนะครับและก่อนทั้งคู่จะมาเจอกันก็มีอุปสรรคเกือบที่ไม่ได้เจอกันนั่นก็คือซอลินอูประสบอุบัติเหตุขับรถตกเขาเนี่ยพลิกถึง สิบสี่ สิบห้า ตลบด้วยกันนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรคนเหล็กพม่าได้เลยนะครับภาพข่าวที่ออกไปเนี่ยหลายคนเชื่อนะครับว่าไฟระหว่างซอลินอูกับเสกสรรเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องถูกยกเลิกแน่นอนนะครับและก็อาการบาดเจ็บซอลินอูก็น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่ามีแผลและเจ้าตัวนั้นก็มีการพันผ้าก๊อซใส่เผือกเนี่ยก็มองว่าน่าจะเจ็บพอสมควรยังไงยังไงก็ไม่สามารถที่จะกลับมาฟิตซ้อมและก็มาร่วมชกศึกวันร้อยเจ็ดสิบกับเสกสรรได้อย่างแน่นอนแต่แล้วนะครับเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวนะครับพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเพียงแค่วันเดียวและหลังจากนั้นนะครับทางซอลินอูก็ได้มีการอัดเทปวิดีโอนะครับบอกว่าเจ้าตัวนั้นอาการดีขึ้นแล้วนะครับและจะทำการฟิตซ้อมเพื่อที่จะได้มีโอกาสไปชกในศึกวันร้อยเจ็ดสิบในที่สุดนะครับทางซอลินอูก็ได้มีโอกาสกลับมาชกในศึกวันร้อยเจ็ดสิบเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆและในขณะเดียวกันแฟนมวยหลายคนก็เป็นห่วงนะครับแต่ในขณะนี้เนี่ยเราเห็นการฟิตซ้อมของซอลินอูแล้วนั้นก็ต้องถือว่าเจ้าตัวนั้นร่างกายปกตินะครับเจอกับเสกสรรนั้นไม่มีอาการบาดเจ็บในส่วนนี้มารบกวนแน่นอนแพ้ชนะนะครับยังไงก็คือร่างกายของซอลินอูนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเจอเสกสรรอย่างแน่นอนนอกจากคู่เสกสรรกับซอลินอูแล้วนะครับทางวันแชมเปี้ยนชิพบอสจาตรีนั้นก็ได้จัดศึกไทยปะทะพม่าถึงสองคู่ด้วยกันนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นรูปร่างสไตล์การชกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ทั้งสองคู่เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ นอกจากคู่เสกสรรกับซอลินอู ก็ยังมีคู่สุริยันเล็กกับทรานชินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของคู่ของทานชินกับสุริยันเล็กนะครับ ใครมีโอกาสแพ้ชนะมากกว่านะครับ ตามมุมมองของแอดมินและเป็นความชอบของแอดมินคนเดียวเลยนะครับ ผิดถูกยังไงเนี่ยไม่รู้นะครับ เพราะมวยยังไม่ได้ต่อยกัน ทุกคนก็มีโอกาสแสดงความคิดเห็น ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพื่อทำให้การดูมวยที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกรานี้เนี่ยจะได้ดูอย่างตื่นเต้นและก็สนุกร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ ได้เชียร์กันอย่างสนุกตื่นเต้น เรามาเริ่มที่สุริยันเล็กนะครับ ปัจจุบันเนี่ยสุริยันเล็กมีอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ถือเป็นอีกหนึ่งนักมวยนะครับที่ได้รับโอกาสจาก ONE Championship เนี่ยให้ขึ้นสู้ในศึก ONE ลุมพินีเนี่ยหลายไฟต์มากๆ และเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้โบนัสไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับตีเป็นเงินเนี่ยก็น่าจะ สองถึงสาม ล้านแล้วทางด้านสุริยันเล็กนะครับชกในศึก ONE ลุมพินีทั้งหมดเนี่ยเก้าไฟต์แล้วนะครับ ชนะทั้งหมด หก ไฟต์แพ้เพียงแค่ สาม ไฟต์เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือแพ้ให้กับทางด้านแบล็คเพนเตอร์ แพ้ให้กับทางด้านป้อมเพชร และไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวนะครับ นั่นก็คือแพ้คะแนนให้กับทางด้านเจ้าเสือใหญ่ตลอดการชกในศึก ONE ลุมพินีทางด้านสุริยันเล็กนะครับไม่เคยพ่ายแพ้น็อกให้กับใครเลย แต่เจ้าตัวนะครับสามารถน็อกเอาคู่ต่อสู้ได้ถึง ห้า ไฟต์นะครับจากชัยชนะ หก ไฟต์ก็ต้องถือว่าเป็นนักมวยไทยนะครับที่มีพลังกำปั้นที่หนักหน่วงรุนแรงมากๆ ขอให้โดนนะครับยังไงคู่ต่อสู้นั้นมีโอกาสยุบแต่ละหมัดที่ออกไปนะครับนั่นก็คือสุดแรงเลย จนเป็นที่มานะครับของไอ้หมัดเคลี้ยงควายขอให้โดนจังๆฮะไอ้หมัดเคลี้ยงควายเนี่ยใครก็ทนไอ้หมัดเคลี้ยงควายไม่อยู่แต่ไอ้หมัดเคลี้ยงควายนะครับอย่าไปโดนของเขาเหมือนกันนะครับเพราะหมัดเคลี้ยงควายโดนของเขาเมื่อไหร่เนี่ยก็มีสิทธิ์ลงไปให้กรรมการนับได้ตลอดเหมือนกันนะครับดังที่เราเห็นมาหลายๆไฟต์แต่ทางด้านสุริยันเล็กนะครับถือเป็นนักมวยที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆนะครับนั่นก็คือต่อให้เจ้าตัวนะครับจะล้มลงไปสักกี่ครั้งเนี่ยก็ยังฟื้นใจคืนใจลุกขึ้นมาสู้นะครับและไม่มีคำว่าถอยนะครับถึงแม้ว่าจะโดนนับแต่เมื่อเจ้าตัวนะครับลุกขึ้นมาได้เนี่ยไม่กลัวที่จะถูกน็อกเลยนะครับยังคงเดินเข้าใส่คู่ต่อสู้ถึงแม้ว่าตัวเองนั้นจะตุบปัดตุบเป๋นะครับขายังแกว่งอยู่แต่ก็คอยบวกคอยสวนเดินเข้าหาหวังเพื่อที่จะเรียกนับหรือน็อกคู่ต่อสู้ให้ได้เป็นนักมวยที่ชื่นชอบมากๆนะครับจิตใจของเขาเนี่ยเกินร้อยเกินล้านไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับสุริยันเล็กและการที่เจ้าตัวนะครับต้องมาเจอกับ ทานชินนั้นถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นคู่นรกแตกอย่างแท้จริงเลยนะครับ ทั้งคู่นั้นไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ เดินหน้าใส่กันแน่นอนและคู่นี้นะครับ ระหว่างทานซินกับสุริยันเล็กเนี่ยยังไงผลการชกก็ต้องจบลงด้วยการน็อกเอาท์ทานชินนะครับแสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นมวยหนุ่มพม่านะครับที่มีจิตใจและมีพลังกำปั้นที่หนักหน่วงรุนแรงมากๆ ถึงแม้ว่าไฟล่าสุดเจ้าตัวจะแพ้น็อกให้กับทางด้านทาเครุแต่ก็โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าถึงแม้เจ้าตัวไม่เคยชกกติกาคิกบ็อกซิ่งเลย แม้แต่ไฟเดียวตลอดชีวิตชกมวยเลทเวย์และก็กับมวยไทยมา แต่ก็สามารถที่จะเรียกนับทาเครุได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งก่อนที่จะพ่ายแพ้น็อกให้กับทาเครุเจ้าตัวก็พยายามฟื้นนะครับเพื่อที่จะต่อสู้ต่อแต่ก็ไม่สามารถที่จะทนความเจ็บปวดจากลูกเตะเข้าซี่โครงของทาเครุได้นะครับ ซึ่งไฟนั้นเนี่ยถึงแม้เจ้าตัวจะแพ้ให้กับทาเครุไปนะครับ แต่กลับกันนะครับชื่อเสียงของทานชินนั้นกลับเป็นที่ถูกพูดถึงและเป็นที่นิยมในแฟนมวยพม่าและแฟนมวยชาวไทยมากขึ้นนะครับ ในพม่านี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยดาวรุ่งเป็นอีกหนึ่งซุปตานะครับที่สาวๆเนี่ยกรี๊ดกันเลยนะครับสำหรับทานชิน อาวุธหลักๆ ทานชินนั่นก็คือมีหมัดและก็เตะขาตามสไตล์มวยเลสเวย์ถึงแม้ว่าสุริยันเล็กนะครับจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างอายุ และก็ความสดเพราะตอนนี้ทานซินมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับ และก็ยังได้เปรียบส่วนสูงสุริยันเล็ก โดยอาวุธมวยไทยแล้วนั้นนะครับ สุริยันเล็กน่าจะมีความหลากหลายมากกว่านะครับ และเทคนิคต่างๆในการต่อยหมัดนั้นทางสุริยันเล็กน่าจะเหนือกว่าในส่วนของทานซินสไตล์ของทั้งคู่นะครับกล้าได้กล้าเสียและหลวมพอๆกันเนี่ยถ้าเกิดบวกกันแล้วเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าให้เลือกนะครับว่าใครมีโอกาสชนะก็ต้องฟันธงไปที่สุริยันเล็กนะครับมองว่าสุริยันเล็กนั้นน่าจะอาศัยประสบการณ์และจังหวะการต่อยหมัดนะครับที่หลากหลายกว่าเนี่ยสามารถเอาชนะน็อกทานซินไปได้คู่นี้ยังไงนะครับก็มีโอกาสน็อกไม่เป็นสุริยันและก็ทานซินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องเลือกอย่างที่ผมบอกไปนะครับฟันธงว่าสุริยันเล็กนะครับสามารถเอาชนะน็อกทานซินไปได้อย่างดุเดือดแลกกันมันแบบสุดๆไปเลย ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังแน่นอนสำหรับคู่นี้ และมาถึงนะครับคู่ที่ทุกคนรอคอยและเชื่อว่าแฟนมวยชาวไทยแฟนมวยเมียนมาและแฟนมวย เอฟ ซี วัน Championship ทั่วโลกต่างเฝ้ารอคู่นี้นะครับ คู่นี้คาดการณ์ว่าจะเป็นคู่ที่น่าจะได้โบนัสคู่นะครับ ไม่ว่าใครแพ้หรือชนะเนี่ย เพราะนักมวยทั้งคู่มีสไตล์การชกที่เหมือนกันนะครับ เมื่อบุรุษเหล็กแห่งพม่า Man of Steel นะครับฉายาเดียวกับซุปเปอร์แมน ซอลินอูคนเหล็กพม่าต้องโคจรมาเจอกับพี่น้องที่พลัดพรากกันไปนะฮะนั่นก็คือเสกสรรอขวัญเมืองคนไม่ยอมคนนักมวยที่มีท่าทรหดอดทนอีกคนหนึ่งของประเทศไทยและมีสไตล์การชกที่ได้ใจแฟนมวยอย่างเหลือเกินนะครับยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งเดินยิ่งยิ่งเจ็บยิ่งเอาคืนนะครับจนกว่าจะได้ชัยชนะจนกว่าระฆังจะหมดยกไม่มีคำว่ายอมแพ้ง่ายๆนะครับสำหรับนักมวยสองคนนี้เนี่ยคู่นี้นะครับถ้าเจอกันเมื่อประมาณ ห้าหก ปีก่อนนะครับหรือช่วงที่เสกสรรนะครับยังไม่กรอบหรือผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะขนาดนี้ตอนนี้ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะครับว่าเสกสรรนั้นอาจจะไม่เหมือนเดิมด้วยอายุด้วยการผ่านมวยด้วยร่างกายนะครับที่ใช้มาอย่างสมบูรณ์สมบันนั้นณตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าซอลินอูร่างกายนั้นยังสดและทนแรงปะทะน่าจะดีกว่าเสกสรรน้องบังสันของเรานะครับโดนก็มียุบโดนก็มีย่นนะครับแต่ด้วยหัวใจของเจ้าตัวนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันนั้นยังคงเหมือนเดิมแม้สภาพร่างกายจะโรยลาไปพอสมควรนะครับแต่ก็มีระเบียบวินัยมีจิตใจที่แข็งแกร่งจึงทำให้เจ้าตัวนะครับยังยืนหยัดสู้ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพยิ่งบอสชาตรียิ่งวันแชมเปี้ยนชิพให้โอกาสเจ้าตัวนั้นได้ชกทำเงินทำทองสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับจนสามารถสร้างเงินได้นับสิบล้านบาทในช่วงเวลาเพียงแค่สองปีที่ผ่านมาจากการให้โอกาสของบอสชาตรีนะครับที่เล็งเห็นถึงความทรหดอดทนเห็นถึงจิตใจความเป็นนักสู้ของเสกสรรนะครับและด้วยความเป็นสุภาพบุรุษทั้งในและนอกเวทีนั้นจึงได้รับโอกาสจากบอสใหญ่แห่งวันแชมเปี้ยนชิพให้เจ้าตัวได้มีรายการขึ้นชกให้เจ้าตัวนั้นได้มีโอกาสเก็บเงินในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพการชกมวยของเสกสรรและด้วยความที่เป็นมวยสไตล์เดียวกันนะครับนั่นคือมีแต่เกียร์เดินหน้าพร้อมสาดอาวุธใส่กันแบบไม่มีหยุดนะครับคำว่าเสกสรรหรือซอลินอูจะถอยหลังดูชงดูเชิงนี่ไม่มีแน่นอนนะครับคู่นี้เนี่ยใส่กันตั้งแต่วินาทีแรกของเสียงระฆังจนกระทั่งเสียงระฆังหมดยกของยกที่สามเนี่ยใส่กันนะครับทุกสารพัดอาวุธเนี่ยใส่กันเต็มที่แน่นอนและเมื่อทั้งคู่มีสไตล์เดียวกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องมาวัดที่ต้องมาดูว่าใครมีโอกาสชนะนั่นก็คือความหนักความรุนแรงของอาวุธและเมื่อโดนอาวุธแล้วนั้นร่างกายของใครทนต่อความเจ็บปวดได้มากกว่าณปัจจุบัน และณตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามัดต่อมัดวิเคราะห์กันเลยนะครับ ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงว่าซอลินอูนั้นมีพลังกำปั้นหนักทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โดยเฉพาะหมัดเย็บของซอลินอูนั้นสามารถกระแทกเย็บล่วงส่งให้คู่ต่อสู้ลงไปนับ ลงไปน็อกได้หลายคนแล้วนะครับ ยังไม่ต้องไปพูดถึงหมัดหลักของเจ้าตัวนะครับ หากมีโอกาสได้กดขวาเต็มๆนะครับ โอกาสที่คู่ต่อสู้นั้นจะล่วงมีสูงมากๆเลยนะครับ เมื่อทั้งคู่นะครับยินยอมสมใจกันแลกกันแล้วเนี่ย โอกาสที่หมัดซอรินอูจะเข้าเป้าโดนเสกสรรนะครับ และเสกสรรมีอาการยุบหรือล่วงนั้นมีโอกาสเป็นไปได้มากๆเลยนะครับ และถ้าเกิดซอรินอูนะครับเจอหมัดหรือศอกเสกสรรเข้าไปนั้น มีโอกาสยุบย่นหรือไม่ยังไงนะครับ ถ้าเจอเต็มๆเนี่ยอาจจะมีนะครับ แต่ถามว่าซอรินอูจะยุบจะย่นลงไปนั่งลงไปให้กรรมการนับนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ แต่มันน้อยมากๆนะครับ ดูไฟท์ที่ผ่านมาที่เจอกับนาบิลสิครับ เจออาวุธทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกเนี่ยทั้งสามยกเนี่ยเกือบสองร้อยดอกเน้นๆนะครับ ซอลินอูยังไม่มีทีท่าว่าจะลงไปนับลงไปน็อกให้กรรมการนับแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ยิ่งโดนยิ่งเดินไม่ต้องไปพูดถึงอาวุธมวยเลยนะครับ ขนาดอุบัติเหตุร้ายแรงคนธรรมดาเนี่ยอาจจะต้องตุยไปแล้วนะครับ แต่ซอรินอูนะครับ เจ็บแค่นิดหนึ่งเท่านั้นและพักฟื้นในโรงพยาบาลเพียงแค่วันเดียวก็ออกมาทำการฟิตซ้อมได้แล้ว ดังนั้นนะครับโดนต่อโดนเนี่ยมองว่าซอลินอูทนความเจ็บปวดได้ดีกว่าเสกสรรณปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นเสกสรรเมื่อ ห้า หก เจ็ด ปีก่อนนะครับ ยังไงคู่นี้เนี่ยมองว่าอาวุธเสกสรรเนี่ยน่าจะเหนือกว่าซอลินอู แต่ถ้าเกิดปัจจุบันก็ต้องพูดตามความเป็นจริง และก็ขอโทษนะครับ เอฟ ซี ของน้องเสกสรรด้วยนะครับ ที่ต้องพูดตามความเป็นจริงอาจจะไม่ถูกใจนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งแอดมินก็เป็นคนบ้านเดียวกับเสกสรรนะครับ แต่ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงว่าณตอนนี้เนี่ยเสกสรรเป็นรองซอรับเกมในวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบสี่ มกราเนี่ยเสกสรรไม่ถอยมาเล่นเชิงอย่างแน่นอน บูเข้าใส่นะครับ เมื่อบูเข้าใส่เนี่ยโอกาสที่จะพลาด โอกาสที่จะโดนเนี่ยมีสูง โดนต่อโดนเนี่ยยังไงก็น่าจะเสร็จซอลินอู และคู่นี้นะครับแอดมินขอฟันธงลงเปไปเลยนะครับ ตามทัศนคติตามมุมมองของแอดมินคนเดียว มองว่าซอลินอูจะสามารถคว้าชัยเหนือเสกสรรไปได้ ส่วนจะมีนับมีน็อกหรือไม่นั้น นับมีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดน็อกนั้นอย่าง ห้าสิบ ห้าสิบ โดยพื้นฐานจิตใจของทั้งคู่เนี่ยไม่มีคำว่าลงไปนอนอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเจอหนักๆแรงๆและโดนบี้ตลอดทั้งสามยกเนี่ยจะทนหรือกรรมการจะยุติการชกหรือเปล่าก็ต้องติดตามดูนะฮะ และนั่นก็เป็นและนั่นก็เป็นมุมมองนะครับที่แอดมินคาดการณ์ว่าใครมีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยเพียงไรนะครับศึกไทยเจอกับพม่าในครั้งนี้มองว่านะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะนั่นก็คือมวยไทยชนะหนึ่งคู่และก็มวยพม่าชนะหนึ่งคู่นะครับคู่มวยไทยที่ชนะนั้นน่าจะเป็นสุริยันเล็กนะครับที่สามารถเอาชนะทานชินไปได้และในคู่ของเสกสรรกับซอลินอูนั้นแอดมินมองว่าซอลินอูน่าจะสามารถเอาชนะเสกสรรไปได้ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรเหมือนกันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาสนุกพูดคุยกันได้เลยนะครับ อี พี นี้นะครับสองคู่นี้ก็ล่อไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับกลัวเพื่อนๆพี่ๆขี้เกียจฟังนะครับเลยขอยกคู่มวยหรือคู่ประกอบรายการคู่อื่นไปพูดคุยใน อี พี ถัดไปส่วนจะเป็นคู่ไหนนั้นติดตามกันได้เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะฮะจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ทุกวัน aek Studio ขอขอบคุณครับ